ภาพล่าสุดน้องปีใหม่ชวนอึ้ง ไม่เจอหน้าหลายวันดูแปลกตาขึ้นมาก มีโมเมนต์และภาพน่ารักน่าเอ็นดูมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวย แถมยังกล้าแสดงออกแบบสุดๆ ผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นพ่อจริงๆเลยล่ะค่ะ และช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักก็ทำให้ไม่ได้เห็นหน้าตาน้องปีใหม่กันสักพัก แต่ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของโพลิพัทจัดให้ก็ได้เผยภาพปัจจุบันของน้องปีใหม่ที่ดูโตเป็นสาวเร็วมาก แถมยังดูสวยมั่นใจกล้าแสดงออกสุดๆ พร้อมระบุข้อความว่า เด็กฝึกงานโตเป็นสาวแล้วค่ะ ชุดเลือกเอง ท่าโพสเอง เอ๊ะ หรือท่าจากหม่ามี ในขณะที่พี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆด้วยความคิดถึง และต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า สวยแปลกตาดูเป็นผู้ใหญ่ไม่เหลือคราบเด็กน้อยแล้ว ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ